ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เมียหลวง บทที่หกสิบเจ็ดถึงบทที่หกสิบเก้า บทที่หกสิบเจ็ด แสงสะท้อนที่กูชิงจูเห็นเมื่อครู่แท้จริงคือดาบหักเล่มหนึ่งที่ตกอยู่ข้างมือคนผู้นั้นหงชวีก้าวช้าๆเข้ามาอย่างระมัดระวังไม่เห็นกู้ชิงจูไม่ขยับนางจึงก้าวเข้าไปปักแมลงตัวเล็กตรงหน้าพลางถามคุณหนู ท่านมองเห็นอะไรหรือไม่ที่นี่สกปรกเหลือเกินไปกันดี อะอะเขาเขา คนคนตายกูชิงจูถลึงตาใส่นางเงียบหงชวีรีบใช้มือปิดปากเท้าราวกับถูกตรึงไว้ด้วยน้ำแกงข้นไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ก้าวไม่ออกกูชิงจูเดินเข้าไปแล้วย่อตัวลงขณะยื่นมือออกไปแตะศพนั้นหงชวีก็ร้องเสียงแหลมคุณหนูท่านท่านจะแตะเจ้าสิ่งนี้ไม่ได้ รีบไปกันเถอะประเดี๋ยวมีใครเข้ามาเห็นเข้าจะเป็นเรื่องได้นะเจ้าคะรอบกายนอกจากพวกนางกับเหล่าหลิวก็ไม่มีใครอื่นอีก เข้ามายกขาเขายังมีชีวิตอยู่หงชวีมองคุณหนูอย่างไม่อยากเชื่อเห็นกู้ชิงจูออกแรงลากคนลงจากก้อนหินก้อนนั้นหงชวีจึงจำเป็นต้องข่มความกลัวแล้วก้าวไปที่เท้าของเขาเมื่อเห็นว่าขาข้างหนึ่งหักกระดูกขาวโพลนโผล่ออกมานางจึงจับเพียงแค่ขาอีกข้างแต่แรงของนางทั้งสองไม่พอจะยกตัวคนผู้นี้ได้กูชิงจูมองระยะทางระหว่างพวกนางกับรถม้าแล้วกล่าวกับหงฉวีไปเรียกเหล่าหลิวมาอย่าชักช้ากูจิงจูสีหน้าจริงจังหงฉวีจึงไม่กล้าเรียรอทั้งคู่พาร่างร่างนั้นขึ้นมายังรถม้าอย่างทุลักทุเลกูจิงจูคุกเข่าลงบนพื้นรถม้าแล้วใส่ยาห้ามเลือดพลางชะโงกหน้าไปดูขาที่หักหัวเข่านี้หักได้พิสดารยิ่งนักคล้ายถูกหักด้วยแรงจากภายนอกเพราะรถม้าโคลงเคลงไม่สามารถต่อกระดูกได้นางจึงสั่งหงฉวีป้อนน้ำให้เขาหงฉวีหยิบถุงน้ำอย่างไม่ยินยอมป้อนน้ำใส่ปากคนผู้นั้นพลางพึมพำคุณหนูพวกเราเก็บบุรุษกลับไปเช่นนี้หากที่บ้านรู้เข้าต้องเป็นเรื่องใหญ่โดยเฉพาะฉินหูหยินหากนางรู้เรื่องจะต้องเอาเรื่องนี้มาทำลายชื่อเสียงของท่านจนสิ้นทำลายชื่อเสียงและช่วยชีวิตคนหนึ่งได้ก็ไม่ถือว่าขาดทุนนางกล่าวพลางหยิบหมอนนุ่มของตนวางรองใต้เข่าที่เลือดไหลโซมของคนผู้นั้นกูจิงจูเห็นว่าผู้บาดเจ็บสลึมสลือแต่เขากลับดิ้นรนพยายามเอาชีวิตรอดอย่างแข็งแกร่งหงฉวีป้อนน้ำให้เขาเขายังมีความรู้สึกจึงอ้าปากกลืนลงไป กู้ชิงจูจำเป็นต้องปีนกลับขึ้นไปบนที่นั่งเพราะพื้นรถม้าถูกคนผู้นี้ยึดครองไปทั้งหมดเมื่อมองลงมาจึงรู้สึกผู้บาดเจ็บดูคุ้นตาอยู่บ้างแม้หน้าตาจะเต็มไปด้วยคราบสกปรกแต่นางยังพอนึกออกนี่ไม่ใช่แม่ทัพโจหยงหมิงหรือเหตุใดจึงได้อยู่ในสภาพเช่นนี้ครั้งที่เฮ่อเซาจิงมาหานางก็คล้ายจะเอ่ยประโยคว่าขอใช้กลยุทธ์ใส่ศึกปองร้ายโจหยงหมิงในตอนแรกฉีเสวียนคิดจะร่วมมือกับโจหยงหมิงแล้ววางแผนให้เฮ่อเซาจิงติดกับถ้าเช่นนั้นเฮ่อเซาจิงใช้กลยุทธ์นั้นแล้วหรือจะเป็นฉีเสวียนที่ทำเช่นนี้หรือหลังจากที่นางสงสัยมาตลอดก็พาเขามาถึงเหรินเอินถังหวินเซิงกับเหลียงฝูที่กำลังจะปิดประตูอยู่เห็นรถม้าของนางจึงหยุดมือหงชวีกระโดดลงจากรถม้าแล้วกล่าวกับทั้งสองไม่ต้องลงกลอนแล้วคุณหนูของข้าเก็บคนกลับมาคนหนึ่งกู้ชิงจูนในชุดสตรีก้าวลงจากรถม้าเรียกหวินเซิงนิ่งอยู่ทำไมรีบเข้ามาช่วยเร็วจากนั้นนางก็เข้าไปยังห้องด้านในอย่างรีบร้อนใช้เชือกมัดแขนเสื้อแล้วเตรียมกล่องยาส่วนหวินเซิงกับพวกก็แบกคนเข้ามาที่แท่นตรวจหงชวีคอยติดตามกู้ชิงจูไปช่วยผู้ป่วยอยู่หลายหนจึงรู้ว่าควรจะเตรียมอะไรบ้างนางต้มน้ำร้อนส่งผ้าขนหนูเช็ดเหงื่อให้กู้ชิงจูอย่างคล่องแคล่วกู้ชิงจูใช้กรรไกรตัดเสื้อผ้าของผู้ป่วยผู้นั้นออกจนหมดบาดแผลบนร่างกายทำให้ทุกคนต้องตกใจทั้งตัวมีบาดแผลหลายสิบแห่งแต่คนผู้นี้กลับยังทนอยู่ได้ไม่สิ้นใจไปเสียก่อนมือเท้าของเขามีเพียงบาดแผลภายนอกตรงอกกับท้องเท่านั้นที่อันตรายถึงชีวิตระหว่างทางแม้กู้ชิงจูจะใช้ผงห้ามเลือดให้เขาแต่ก็ยังห้ามไว้ไม่อยู่นางหยิบเข็มเย็บแผลออกมาวิธีนี้นางใช้บ่อยในค่ายทหารรักษาผู้บาดเจ็บในสนามรบนั้นต้องแข่งกับเวลาบรรดาแพทย์ทหารต้องห้ามเลือดอย่างมีประสิทธิภาพการเย็บจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดกู้ชิงจูทำความสะอาดรอบบาดแผลด้วยตนเองวินเซิงยัดผ้าสะอาดผืนหนึ่งใส่ปากของผู้บาดเจ็บให้เขากัดไว้ตอนที่เข็มปลายงอของนางแทงเข้าไปในเนื้อวินเซิงกับเหลียงฟูรู้สึกขนลุกขึ้นมาเหลียงฟูต้องเบือนหน้าไปทางอื่นไม่กล้ามองวินเซิงขมวดคิ้วแน่นส่วนหงชวีหลับตาเสียสนิทคนผู้นั้นคำรามดุจสัตว์ป่าพยายามหยัดตัวขึ้นมากู้ชิงจูรีบกำชับวินเซิงกับเหลียงฟูกดเขาไว้ทั้งสองรวบรวมความกล้ากดตัวเขาไว้บนแท่นทำให้กู้ชิงจูเย็บแผลได้อย่างรวดเร็วนางมือไม้คล่องแคล่วแทบจะมองตามฝีเข็มไม่ทันนางเย็บแผลใหญ่ๆไปได้แล้วสามแผลเลือดจึงหยุดไหลจากนั้นจึงมาทำการรักษาที่ขาของผู้บาดเจ็บการล้างแผลเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากกระดูกของเขาแทงออกมาข้างนอกเนื้อหนังพลิกกลับด้านระหว่างการเคลื่อนย้ายก็มีเปื้อนฝุ่นอีกไม่น้อยหงชวีเตรียมน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วส่วนกู้ชิงจู ถือเทียนแล้วล้างแผลไปทีละแถบไม่ปล่อยให้จุดไหนสกปรกล้างแผลเสร็จก็จัดกระดูกในเมื่อผู้ป่วยท่านนี้คือแม่ทัพฝ่ายบูร่างกายย่อมแข็งแกร่งกว่าคนอื่นแม้ว่ากระดูกจะแทงทะลุผิวหนังออกมาแต่กระดูกไม่ได้แตกถือว่าเป็นเคราะห์ดีในเคราะห์ร้ายของเขาแล้วกดเอาไว้ขยับไม่ได้แม้แต่นิดเดียวข้าจะเริ่มต่อกระดูกให้เขาทุกคนเตรียมพร้อมครั้นนางมองหาทิศทางที่ถูกต้องได้แล้วมือหนึ่งก็กดกระดูกต้นขาไว้อีกมือก็บีบกระดูกส่วนนั้นเข้าที่อย่างรวดเร็วทุกคนได้ยินเพียงเสียงกึกกระดูกที่โผล่มาเมื่อครู่นี้กลับเข้าที่เดิมไปแล้วนางไม่กล้าหยุดพัก ดึงเข็มออกมาเย็บแผลตลอดแนวจากนั้นก็ใช้แผ่นไม้ยึดหัวเข่าเอาไว้ไม่ให้เขาขยับได้ต้องเจ็บปวดทรมานเช่นนี้ต่อให้เป็นบุรุษกระดูกเหล็กอย่างไรก็คงทนไม่ไหวดังนั้นเขาจึงหมดสติกู้ชิงจูเหงื่อออกเต็มศีรษะนางเก็บได้แล้วยกข้อมือของคนผู้นั้นขึ้นจับชีพจรหยิบยาพลางกำชับหวินเซิงกับเหลียงฝูว่าให้ย้ายที่รักษาไปที่เรือนด้านหลังโดยเคลื่อนย้ายอย่างระมัดระวังมายังเตียงด้านในที่นางใช้พักผ่อนเป็นการชั่วคราวกู้ชิงจูเตรียมยาเสร็จก็ให้หงฉวีไปต้มส่วนตนตามเข้าไปใช้ผ้าโปร่งมัดขาที่บาดเจ็บของเขาไว้กับโครงเตียงเพื่อป้องกันไม่ให้เขาขยับตอนไม่รู้สึกตัวเพราะอาจจะทำให้บาดเจ็บอีกกว่าจะจัดการทุกอย่างเรียบร้อยก็ดึกมากแล้วคนผู้นั้นต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าจะดื่มยาถ้วยหนึ่งลงท้องไปได้วินเซิงกับเหลียงฟูกล่าวกับนางคุณคุณชายดึกแล้วท่านกลับไปก่อนดีไหมคนผู้นี้ข้ากับเหลียงฟูดูแลได้ท่านวางใจเถอะคืนนี้พวกเราจะผลัดเวรกันดูเขาไม่มีปัญหาแน่หลักๆเพียงต้องดูว่าเขามีไข้หรือไม่หากมีไข้ก็ใช้น้ำอุ่นเช็ดฝ่ามือฝ่าเท้าใต้รักแร้กับข้อมือให้เขาส่วนยาลดไข้พวกเจ้าก็จัดเองเป็นข้าไม่จำเป็นต้องบอกพรุ่งนี้ข้าจะมาเปลี่ยนกะกับพวกเจ้าแต่เช้าเมื่อกำชับเสร็จกู้ชิงจูกับหงชวีก็เดินออกจากเรือนเอินถังกับสกุลกู้บนรถม้าหงชวีถามกู้ชิงจูคุณหนูท่านว่าเขาจะเป็นอะไรไหมเจ้าคะหากเขาตายที่เรือนเอินถังของเราแล้วทางการเข้ามาตรวจสอบพวกเราจะอธิบายอย่างไรนางกังวลเพียงว่าออกแรงไปสุดท้ายคนก็ตายอย่างไรเสียเขาก็บาดเจ็บหนักพรุ่งนี้ให้ข้ามาแต่เช้าดีไหมเจ้าคะดูว่าเขาเป็นอย่างไรหากช่วยไม่ได้จริงๆข้าจะให้หวินเซิงกับเหลียงฝูนำเขาไปโยนไว้ที่ทิ้งศพตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางเช่นนี้ไม่รอให้นางกล่าวจบกูชิงจูก็ขัดขึ้นตายไม่ตายอะไรกันอย่าเห็นว่าเขาเจ็บหนักแล้วคิดจะทอดทิ้งพื้นฐานร่างกายเขาดีมากคนทั่วไปถูกฟันขนาดนั้นคงตายไปนานแล้วแต่เขายังทนจนพวกเราไปช่วยได้ ผ่านถนนขรุขระเข้าเมืองอยู่บนแท่นรักษาก็ยังไม่ตายผ่านไปคืนเดียวจะตายได้อย่างไรไม่ต้องคิดเรื่องเหล่านั้นขอเพียงคนยังมีลมหายใจอยู่ก็จะต้องช่วยส่วนจะช่วยได้หรือไม่ก็เป็นความสามารถค่าสามส่วนเป็นชะตาของเขาเจ็ดส่วนต่อให้เกิดอะไรขึ้นจริงๆพวกเราก็ไม่ได้ละอายใจ หงชวีฟังคำของเจ้านายก็ทำได้เพียงถอนหายใจเงียบๆลอบอธิษฐานให้เขาไม่เป็นอะไรไม่เช่นนั้นพระที่พวกนางไหว้เมื่อกลางวันก็ถือว่าเสียเปล่าแล้วฉีเสวียนกำลังฝึกวรยุทธ์อยู่ที่ลานหลี่เมาเจินถือสารจากเฉียนผิงเข้ามารายงานคุณชายฝั่งเฮ่อเซาจิงลงมือแล้วเจ้าหมอนี่ชั่วช้าเหลือเกินแซงทำเป็นร่วมมือกับท่านโจลิ่วแต่กลับลอบทำร้ายในที่ลับใช้ประโยชน์จากชื่อเสียงของท่านแม่ทัพชายแดนแห่งพายัพรอให้เป่ยหยางโหหลงกลพอหลงกลเป่ยหยางโหก็ถูกซุ่มทำร้ายระหว่างทางทำเอาอนุได้รับความโปรดปรานที่สุดคนหนึ่งข้างกายเขาต้องสังเวยชีวิตใต้คมดาบเป่ยหยางโหจึงนำโทษทั้งหมดไปลงที่ท่านโจลิ่วไม่เพียงแต่จะขับท่านโจลิ่วออกจากดินแดนพายัพแต่ยังให้คนที่อยู่ในเมืองหลวงลงทัณฑ์ท่านโจลิ่วอย่างโหดเหี้ยมมุ่งจะเอาชีวิตของเขาให้ได้ฉีเสวียนเช็ดเหงื่อพลางถามใช่แม่ทัพชายแดนฟางเจิ้นเว่ยหรือไม่เป็นเขาคนผู้นั้นเป็นน้าชายขององค์ชายสามสนิทสนมกับสกุลเฮ่อยิ่งนักเดิมทีพวกเขาไม่ค่อยลงรอยกับดินแดนพายัพและเป่ยหยางโหอยู่แล้วครั้งนี้ได้เฮ่อเซาจิงวางแผนแม่ทัพฟางมีโอกาสสั่งสอนเป่ยหยางโหพอดีเรียกได้ว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวหลี่เมาเจินอ่านสารแล้วก็อดสะท้านในใจขึ้นมาไม่ได้เฮ่อเซาจิงผู้นี้ปกติดูสุขุมอ่อนโยนพบใครก็ยิ้มแต่ลับหลังกลับโหดเหี้ยมอำมหิตถึงเพียงนี้เฮ่อเซาจิง เสียมเขาควายให้ชนกันต่อหน้าคนของเป่ยหยางโหในเมืองหลวงทำให้พวกเขาลงทัณฑ์ท่านโจลิ่วอย่างโหดเหี้ยมคิดจะให้ท่านโจลิ่วถึงแก่ชีวิตฉีเสวียนพ่นลมหายใจออกมาคนตายแล้วหรือแม้เขาคิดที่จะใช้ประโยชน์จากโจหยงหมินเช่นกันแต่ไม่เคยคิดจะสังหารอีกฝ่ายให้ตายเฮอเซาจิงจิตใจคับแคบเมื่อทำอะไรจวนอู่อันโหไม่ได้ก็เอาความโกรธแค้นไปลงที่โจหยงหมิงทั้งหมดนี่คือเรื่องที่เฉียนผิงจะรายงานเช่นกันสีหน้าของหลี่เม่าเจินมีความกังวล จบบทที่หกสิบเจ็ดค่ะ บทที่หกสิบแปดฉีเสวียนส่งสายตาให้หลี่เม่าเจินเอ่ยปาก ท่านโจลิ่วฝีมือล้ำเลิศถูกคนนับร้อยปิดล้อมทั้งยังเจ็บหนักก็ยังเอาชีวิตรอดหนีออกมาจากเมืองได้คนของพวกเราพบรอยเลือดรวมถึงดาบคู่กายของเขาที่เชิงเขาวัดม้าขาวแต่คนกลับไม่อยู่แล้วต่อมาพวกเราตามหารอยเลือดจึงพบว่าท่านโจลิ่วถูกช่วยไว้หลี่เม่าเจินมองฉีเสวียนพลางถามซื่อจื่อท่านรู้ไหมว่าใครเป็นคนช่วยเขาฉีเสวียนเงยหน้ามองข้ารู้จักด้วยหรือคุณหนูกู้ตอนนี้ท่านโจลิ่วอยู่ที่เรือนด้านหลังของเหรินเอินถังหลี่เม่าเจินกระแอมออกมาคำหนึ่งแล้วกลั้นหายใจกล่าวทวนอีกครั้งเหรินเอินถังเรือนด้านหลังนางเป็นคนเก็บเขากลับไป ฉีเสวียนนึกไม่ถึงจริงๆว่าโจหยงหมิงจะอยู่กับชิงจูผู้น้อยสืบข่าวมาว่าวันนี้คุณหนูกู้ตามเหล่าฟูเหรินจวนจงผิงป๋อไปไหว้พระที่วัดม้าขาวอยู่จนค่ำถึงออกมานางพบท่านโจเลี้ยวที่เจ็บหนักบริเวณเจิงเขาของวัดม้าขาวจึงช่วยเขากลับไปยังเหรินเอินถังหลี่ม่อเจินกล่าวพลางสังเกตสีหน้าของฉีเสวียนไปพลางด้วยลังเลว่าต้องบอกอีกเรื่องให้ซื่อจือได้รู้หรือไม่ในที่สุดก็พูดออกมาหลี่ม่อเจินแค่รู้สึกว่าซื่อจือของตนรู้สึกดีกับคุณหนูกู้อยู่เพียงฝ่ายเดียวแต่คุณหนูกู้ผู้นั้นกลับไม่อยากเกี่ยวข้องกับซื่อจือเรื่องเหล่านี้ปิดบังไว้ก็ไม่มีประโยชน์มีสู้บอกซื่อจือให้รู้จักนางยิ่งขึ้นสักหน่อยยังมีอีกเรื่องขอรับซื่อจือคือพวกเราสืบมาตลอดว่าทำไมจวนฉงชิงโหจู่ๆถึงเคลื่อนไหวมากมายเช่นนี้เราสืบจากคนข้างกายของเฮอซื่อจือจึงได้รู้ว่าก่อนเฮอซื่อจือจะลงมือได้เคยเสวนาเรื่องนี้กับคนผู้หนึ่งคนผู้นั้นเตือนเฮอซื่อจือให้ระวังท่านแถมยังบอกเขาว่าอย่าได้หลงกลถูกสหายข้างกายปองร้าย คนผู้นั้นก็คือคุณหนูกู้หลี่เม่าเจินรวบรวมความกล้าแล้วเอ่ยออกมาในรวดเดียวเดิมเขานึกว่าจะเห็นซื่อจือโมโหแต่คาดไม่ถึงว่าสีหน้าของเจ้านายกลับสงบนิ่งราวกับคาดเดาไว้นานแล้วเดิมฉีเสวียนมีลางสังหรณ์เช่นนี้มาก่อนหน้าเพียงแต่ไม่แน่ใจซื่อจือหลี่เม่าเจินเห็นฉีเสวียนไม่ว่ากล่าวอะไรจึงนึกว่าเขาโกรธฉีเสวียนพยักหน้าแล้วตอบอย่างใจเย็นเอาละข้ารู้แล้วเจ้าถอยไปเถอะส่งคนจับตาดูเหรินเอินถังไว้หากท่านโจลิ่วออกมาก็ให้เขามาพบข้าหากเขาไม่ออกมาก็แล้วไประวังร่องรอยอย่าให้คนของเหรินเอินถังพบเข้าขอรับหลี่เม่าเจินรับคำสั่งก่อนหันหลังกลับก็กล่าวกับฉีเสวียนอีกประโยคนึงด้วยความลังเลซื่อจือมีประโยคนึงที่ผู้น้อยรู้ว่าไม่ควรกล่าวคุณหนูกู้ท่านนั้นข้าเห็นนางคล้ายกับจะไม่ได้ชอบซื่อจือมากนักเหตุใดท่านต้องดึงดันด้วยเล่าฉีเสวียนไม่ตอบเพียงหยิบผ้าขึ้นมาเช็ดเหงื่อแล้วเดินไปอาบน้ำ ร่างของกู้ชิงจือเปลอะเปื้อนไปด้วยเลือดของโจหยงหมิงตอนลงรถจึงสวมผ้าคลุมไว้แน่นแล้วรีบกลับเรือนเฉียงหัวอย่างรวดเร็วนางยุ่งมาทั้งวันทั้งคืนหงฉวีเองก็เหนื่อยมากแล้วหลังเตรียมน้ำร้อนให้นางเสร็จนางจึงบอกให้หงฉวีกลับไปพักผ่อนส่วนที่เหลือจะจัดการต่อเองระหว่างที่แช่อยู่ในน้ำอุ่นจัดนางพิงศีรษะกับขอบอ่างผมยาวรวบไว้เหนือศีรษะลาดไหลเปล่าเปลือยผิวขาวละมุนนางนอนหนุนแขนที่พาดกับขอบอ่างแล้วหลับตาพักผ่อนเป็นภาพที่ละมุนละไมยิ่งในหัวยิ่งคิดเรื่องโจยงหมิงแม้นางจะปลอบใจหงฉวีว่าไม่เป็นไรแต่บาดเจ็บหนักเช่นนั้นที่น่ากลัวที่สุดคือการติดเชื้อคืนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายหากผ่านคืนนี้ไปได้จึงจะถือว่าช่วยชีวิตของเขากลับมาได้ครึ่งหนึ่งนางยื่นมือหยิบกระบวยตักน้ำข้างกาย ตักรดตัวสองครั้งแล้วลุกขึ้นจากอ่างอาบน้ำในห้องอาบน้ำที่เดิมเงียบสงบพลันมีเสียงสูดหายใจดังขึ้นนางตกตะลึงรีบเอ่ยถามใคร หงฉุยหรือนางห่อร่างกายด้วยผ้าผืนยาวแล้วรีบเดินออกมาดูนอกฉากบังลมหงฉุยข้าให้เจ้าไปนอนแล้วไม่ใช่หรือหงฉุยคำพูดของนางไม่ได้รับการตอบกลับจากหงฉุยยามนี้ถึงได้รู้สึกถึงความผิดปกตินางรีบสวมเสื้อตัวนอกปิดบังร่างกายมัดปมเชือกหลวมๆพลางร้องเรียกด้วยเสียงอันดังอีกสองครั้งหงฉุยใครก็ได้มานี่หน่อยใคร เพียงสองคำนางก็รู้สึกว่ามีเงาคนวูบไหวอยู่เบื้องหน้าต่อมานางก็ถูกปิดปากและกดร่างไว้กับม่านบังลมทั้งตัวชีเสวียนยกนิ้วขึ้นมาวางทาบลงบนริมฝีปากของนาง เบาๆหน่อยเดี๋ยวมีคนเข้ามาจริงๆกูชิงจูพยายามขัดขืนเขาเบียดร่างเข้าหาแล้วแบกนางขึ้นบนบ่าก้าวกลับเข้าห้องนอนไปอย่างรวดเร็วเพื่อวางนางลงบนเตียงการกระทำของเขาทำให้นางตกใจแผ่นหลังเพิ่งจะถึงเตียงนางจึงรีบตะกายตัวขึ้นฉีเสวียนยื่นแขนกั้นขอบเตียงไม่ให้นางหลบหนีไปไหนได้ใบหน้าตื่นตระหนกของนางแดงเรื่อนางทุบแขนของเขาแรงๆอยู่หลายทีแต่ก็ไม่ทำให้เขาปล่อยมือระหว่างที่กู้จิงจูออกแรงดวงตาของฉีเสวียนก็ไม่ได้ว่างเมื่อครู่เพราะได้ยินว่ามีคนอยู่ข้างนอกนางจึงไม่ทันได้เช็ดน้ำบนร่างรีบสวมชุดตัวนอกเวลานี้เสื้อตัวนอกเปียกชื้นไปด้วยคราบน้ำจึงแนบติดกายยิ่งมองเห็นรูปร่างได้ชัดเจนขึ้นทรวงอกกระเพื่อมขึ้นลงน้อยๆแม้จะยังไม่ได้โตเต็มวัยแต่กลับมีรูปทรงงดงามขาเรียวสองข้างคุกเข่าอยู่บนเตียงโดยไร้สิ่งปกปิดข้อเท้าเรียวเล็กเรียบลื่นแม้แต่นิ้วเท้าก็น่ามองจนเขาหวั่นไหว มีภาพงดงามเช่นนี้อยู่ตรงหน้าต่อให้กู้ชิงจูจะตีเขาสองครั้งหรือใช้มีดแทงเขาอีกสองทีฉีเสวียนก็ไม่มีวันปล่อยกู้ชิงจูทุบเขาอยู่หลายครั้งจนเขาไม่รู้สึกรู้สานางถึงได้รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงก้มมองตัวเองตามสายตาของฉีเสวียนเสื้อผ้ายับยุ่งไม่เรียบร้อยนางร้องออกมาคำหนึ่งแล้วรีบมุดตัวเข้าไปในผ้าห่มฉีเสวียนจึงปล่อยมืออย่างผิดหวังโกรธที่ฉีกผ้าห่มขัดขวางการชมทิวทัศน์งดงามของตนออกเป็นชิ้นๆไม่ได้เขาลอบด่าตัวเองในใจทำไมถึงไม่มีความอดทนเช่นนี้ตอนปีนเข้ามาเขาพบว่าในห้องนอนไม่มีคนจึงเดินมาหาที่อ่างอาบน้ำนึกไม่ถึงว่าจะได้เห็นภาพคนงามลุกขึ้นจากอ่างเพราะภาพตรงหน้ายั่วยวนเกินไปเขาทนไม่ไหวจนต้องสูดลมหายใจเข้าไปเฮือกหนึ่งทำให้กู้ชิงจูพบเข้าจนได้จบบทที่หกสิบแปดค่ะ บทที่หกสิบเก้าฉีเสวียนท่านยังมีจิตสำนึกอยู่บ้างไหมนี่มันห้องนอนของข้านะกู้ชิงจูห่อตัวเข้ากับผ้าห่มอย่างแน่นหนาไม่ยอมให้ส่วนใดโผล่ออกมาแม้แต่ซอกเล็บทั้งขับไล่และต่อต้านผู้บุกรุกหน้าไม่อายตรงหน้าฉีเสวียนนั่งลงแล้วเอนร่างพิงที่ขอบเตียงหันมองรอบๆห้องอยู่นานแล้วจึงพยักหน้าข้ารู้ข้าเคยมาที่นี่ แถมยังเคยนอนที่นี่ด้วยเขาเคยนอนที่นี่แค่เพียงหนเดียวไม่ใช่วันที่นางกลับบ้านแต่หลังแต่งงานเพราะวันนั้นเขาไม่แม้แต่จะปรากฏตัวแต่เป็นตอนที่กู้เหล่าฟูเหรินของจวนจงผิงผอเสียชีวิตครั้งนั้นเขาตามนางกลับมาพักที่สกุลกู้อยู่สองวันเคยนอนในห้องนี้ครั้งหนึ่งในคืนนั้นเขากระชับเสื้อตัวเองแน่นทั้งยังนอนหันหลังให้นางซ้ำขยับร่างชิดขอบเตียงอยู่ทั้งคืนเช้าวันต่อมาพอโผล่หน้าให้เห็นเป็นพิธีเสร็จก็จากไปอย่างรีบร้อนเมื่อเอ่ยถึงเรื่องราวแต่หนหลังกู้ชิงจูเองก็จำได้พอนึกถึงตอนที่กู้เหล่าฟูเหรินจากไปความเจ็บปวดในใจยิ่งทบทวีสีหน้าจึงมีเพียงความเจ็บปวดและโดดเดี่ยวฉีเสวียนเห็นดังนั้นก็รีบขยับเข้าใกล้แต่กลับถูกแววตาดุคมกล้า ถลึงตาใส่ เขาทำได้เพียงลูบจมูกพลางกล่าวเสียงเบาข้ารู้ว่าเมื่อก่อนทำตัวไม่ดีอธิบายอย่างไรไปก็ไร้ประโยชน์กู้ชิงจูไม่คิดจะพูดอะไรอีกฉีเสวียนมองนางและเปลี่ยนเรื่องสนทนา เจ้าช่วยท่านโจเลี้ยวกลับมาจริงหรือตั้งใจจะทำอย่างไรกับเขาคิดไม่ถึงว่าเขาจะรู้เรื่องเร็วเช่นนี้หรือว่า ท่านเป็นคนทำร้ายเขาใช่หรือไม่ตอนที่นางพบโจหยงหมิงก็สงสัยอยู่แล้วว่าฉีเสวียนที่ลงมือฉีเสวียนยิ้มคืนหากข้าทำเขายังมีชีวิตอยู่รอให้เจ้ามาช่วยได้อีกหรือเจ้าช่างไม่มั่นใจในฝีมือสามีเกินไปแล้วกูชิงจูครั้นจะใส่ใจคำประชดหากไม่ใช่ฉีเสวียนแล้วจะเป็นใครได้เฮอเซาจิงหลอกให้ท่านโจลิ่วส่งจดหมายกลับดินแดนพายัพรอให้ไปยังโหติดกับในทางกลับกันก็จัดการติดต่อแม่ทัพชายแดนผู้หนึ่งทั้งสองคนร่วมมือกันวางแผนปองร้ายเป่ยหยางโหจนสูญเสียอนุคนโปรดตัวเป่ยหยางโหเองก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเขาจึงคิดบัญชีทั้งหมดย้อนหลังกลับมายังท่านโจลิ่วกับดักนั้นเฮอเซาจิงเป็นคนขุดอาศัยมือของคนจวนเป่ยหยางโหเป็นคนจัดการพวกเขานับร้อยวางแผนล้อมจับแต่สุดท้ายกลับปล่อยให้คนหนีไปได้เห็นได้ชัดว่าจวนเป่ยหยางโหมีดีแค่ราคาคุยไม่ได้เก่งจริงอย่างที่กล่าวอ้างฉีเสวียนไม่คิดปิดบังทั้งยังเล่าเรื่องทั้งหมดคร่าวๆรอบหนึ่งให้นางเข้าใจสถานการณ์กลุ่มคนที่ไร้ความสามารถเหล่านี้ไม่ใช่หรือที่เมื่อก่อนตามล่าท่านจนแทบเอาชีวิตไม่รอดหรือว่าตอนนี้ท่านลืมไปหมดแล้วหรือกูชิงจูอดฉีกหน้าฉีเสวียนไม่ได้เรือนร่างใต้ผ้าห่มร้อนจนเหงื่อแตกเวลานี้นางควรนอนโบกพัดอย่างสบายอยู่บนเตียงแต่เพราะเขานางถึงต้องห่อตัวเหมือนขนมบ้าจ่างในลังต่อให้ถูกฉีกต่อหน้าฉีเสวียนก็ไม่คิดโกรธเขาเพียงชิงจูพูดด้วยกับเขาก็ดีใจมากแล้วก็ข้าวางแผนชั่วสู้พวกเขาไม่ได้นี่แต่ช่างเถอะสวรรค์ย่อมมีตาให้อย่างไรข้าก็ไม่พ่ายแพ้แก่คนไร้คุณธรรมกลุ่มนี้แน่กูชิงจูนางชันเข่าจึงมองไม่เห็นการเคลื่อนไหวเล็กๆใต้ผ้าห่มของฉีเสวียนเมื่อฟังคำเหล่านั้นนางจึงยิ้มเย็นสวรรค์ไม่มีตาต่างหากเล่าแม้แต่ท่านสวรรค์ก็ยังจัดการไม่ได้คอยดูเถอะสักวันต้องมีคนที่ท่านจัดการได้ฉีเสวียนหัวเราะ บนโลกนี้นอกจากเจ้าแล้วก็ไม่มีใครจัดการข้าได้เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเผลอฉีเสวียนก็ยื่นมือฉกข้อเท้าร้อนชาข้างหนึ่งออกมาแล้วดึงคนเข้ามากูชิงจูตกใจจนร้องแต่ถูกเขาใช้ผ้าห่มปิดปากนางไว้อย่างรวดเร็วกดทั้งคนทั้งผ้าห่มไว้ใต้ร่างสมกับเป็นภรรยาข้าเรื่องนี้เจ้าช่วยข้าได้มากจริงๆกู้ชิงจูกำลังจะออกแรงขัดขืนเมื่อได้ยินก็หยุดการเคลื่อนไหวทันทีข้าไปช่วยอะไรท่านหรือฉีเสวียนมองนางเบิกตาโต ใบหน้าแดงเรื่อท่าทางงดงามน่ารักสำลมหายใจยังหอมกรุ่นทำให้เขารู้สึกร้อนรุ่มขึ้นมาทั้งตัวต้องให้ข้าเตือนเจ้าหรือก็เรื่องเฮ่อเซาจิงอย่างไรเล่าเจ้ามิใช่ช่วยข้าโดยไปหาเขาบอกให้เขาระวังข้าหรอกหรือฉีเสวียนน้ำเสียงแหบพร่าลมหายใจร้อนเป่ารถลำคอของกู้ชิงจูทำให้นางรู้สึกร้อนว่าไปทั้งตัวจนรู้สึกวิงเวียนนางยื่นแขนออกมานอกผ้าห่มแล้วยันบ่าฉีเสวียนไว้อย่างยากลำบากท่านไม่ได้อยากปองร้ายเขาหรือไงท่านคิดจะให้เฮ่อเซาจิงกับจวนเป่ยหยางโหสู้กันไม่ใช่หรือทันทีที่เรียบเรียงความคิดได้นางก็ร้องในใจว่าแย่แล้วคาดไม่ถึงว่าเขาจะใช้กลยุทธ์ยิงเกาทันดอกเดียวได้นกสองตัว นกที่ต้องเกาทันมิได้มีเพียงเฮ่อเซาจิงคนเดียวเท่านั้นฉีเสวียนลูบกลางฝ่ามือของนางทีหนึ่งไม่อย่างนั้นจะบอกว่าเจ้าคือภรรยาตัวจริงของข้าได้หรือหากไม่ใช่เพราะคำพูดของเจ้าข้ายังนึกไม่ออกว่าจะยุให้เฮ่อเซาจิงกับจวนเป่ยหยางโหสู้กันได้อย่างไรด้วยซ้ำกู้จิงจูรู้สึกโกรธจนอกระเบิดนางไม่อยากได้รับคำชมของฉีเสวียนนางอยากจะสร้างความวุ่นวายให้เขาอยากให้เขาไม่มีเวลามาตอแยกับตนจะว่าเราสองคนเข้าได้ดีใช่หรือไม่ไม่เสียแรงที่เป็นสามีภรรยามากว่ายี่สิบกว่าปีอะ ฉีเสวียนกำลังกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ถูกกู้จิงจูกัดแขนนางงับลงไปเต็มแรงเขาไม่ทันระวังจึงติดกับดักของนางเข้าให้กู้ชิงจูยื่นมือออกมาตบกระดูกสะบักของเขาจนต้องผงะถอยนางรีบดึงผ้าห่มและลุกขึ้นยืนฉีเสวียนเพียงก้มมองรอยฟันบนแขนขณะที่กำลังพุ่งเข้าใส่อีกครั้งก็ได้ยินเสียงของหงชวีดังมาจากข้างนอกคุณหนูท่านเรียกข้ามีอะไรไหมเจ้าคะฉีเสวียนนิ่งงันมองไปทางกู้ชิงจูใบหน้าแดงเรื่อของนางเต็มไปด้วยความเขินอายหากให้หงชวีเข้ามาเห็นภาพนี้คงจะต้องตกใจตายกู้ชิงจูรวบรวมสติแล้วกล่าวกับคนข้างนอกไม่ได้เรียกเจ้าพอดีพื้นลื่นข้าจึงตกใจไม่มีอะไรแล้วเจ้าไปพักผ่อนเถอะหงชวีนอนอยู่ชั้นล่างถ้ามีเสียงนิดหน่อยนางก็จะได้ยินกู้ชิงจูมองไปทางฉีเสวียนแล้วก็เสียงต่ำกล่าวอย่างโมโหหากท่านไม่ได้ทำลายชื่อเสียงของข้าจนหมดสิ้นก็จะไม่เลิกราใช่ไหมฉีเสวียนรู้สึกว่าตนถูกปลักปลำไม่ใช่ข้าแค่รู้ว่าเจ้าช่วยท่านโจลิ่วจึงอยากถามว่าเจ้าคิดจะทำอย่างไรต่อเท่านั้น หากคนของจวนเป่ยหยางโหรู้ว่าท่านโจลิ่วยังมีชีวิตอยู่แถมยังถูกเจ้าช่วยไว้พวกเขาจะต้องไม่ยอมรามือกู้ชิงจูนั่งตัวตรงถามอย่างไม่เข้าใจพวกเขาจะทำอะไรได้หรือ มือของฉีเสวียนกวาดลำคอของนางจะว่าพวกเขาจะทำอะไรเล่ากับคนที่แข็งแกร่งอย่างท่านโจลิ่วพวกเขายังลงมือได้นับประสาอะไรกับเจ้า กู้ชิงจูหัวคิ้วขมวดฉีเสวียนจึงกล่าวขึ้นแต่วางใจเถอะหากเจ้ายืนกรานจะช่วยเขาข้าก็รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อรับรองว่าคนของจวนเป่ยหยางโหจะเข้าใกล้เรือนเรินเอินถังไม่ได้แม้แต่ครึ่งก้าวฉีเสวียนอุตส่าห์ยื่นปาก มารับรองกับกู้ชิงจูแต่นางกลับไม่รับน้ำใจ ไม่ต้องให้ท่านมายุ่งเรื่องนี้ขอเพียงท่านไม่มารบกวนข้าข้าก็ขอบคุณฟ้าดินแล้วอย่าพูดแบบนี้สิชิงจูฉีเสวียนลองเข้าใกล้กู้ชิงจูอีกครั้งแต่คราวนี้นางฉลาดขึ้นนางถลึงตาใส่เขาก่อนจะมาถึงตัวก้าวหนึ่งฉีเสวียนจึงยกมือขึ้นยอมแพ้เอาละเอาละข้าพูดตรงนี้เลยแล้วกันยังคงเป็นประโยคเดิมรอให้เจ้าอายุครบสิบหกข้าจะนำสินสอดมาสู่ขอพวกเราถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นสามีภรรยากันทุกชาติเรื่องอื่นข้าฟังเจ้าได้ทั้งนั้นมีเพียงเรื่องนี้ที่ไม่ยอมให้ต่อรองกูชิงจูยิ้มเย็นท่านก็หลงตัวเองเกินไปทำไมข้าถึงต้องเป็นสามีภรรยากับท่านทุกชาติถ้าชายไม่แต่งหญิงไม่ออกเรือนเรื่องในอนาคตใครจะระบุออกมาได้ระบุได้สิเรื่องที่เจ้าจะแต่งให้ข้านั้นชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดชีเสวียนมั่นใจมากและยังมั่นใจมากกว่าที่ตอนนี้กู้ชิงจูปากแข็งเพราะในใจนางรักตนอยู่อย่างไรเสียนางก็ผูกพันกับเขามายี่สิบกว่าปีไม่มีทางบอกว่าลืมก็ลืมได้ถอยให้คับข้องหมองใจอยู่บ้างแต่เขาก็ใช้การทำดีของตนค่อยๆขจัดความคับข้องใจของนางให้หมดสำหรับเรื่องนี้กู้ชิงจูไม่อยากอธิบายให้มากความนางตั้งใจไว้นานแล้วว่าชาตินี้จะไม่แต่งงานกับฉีเสวียนอีกแต่หากเถียงกับเขาซึ่งหน้าตอนนี้ก็ไม่เพียงแหวกหญ้าให้งูตื่นแต่จะทำให้ยิ่งไปกระตุ้นให้เขาทำอะไรที่คาดไม่ถึงเสียมากกว่าเขามิได้มาสู่ขอตอนนางอายุสิบหกหรือเช่นนั้นนางก็จะแต่งกับคนอื่นก่อนอายุสิบหกก็จบหากนางเปลี่ยนข้าวสารเป็นข้าวสุกกับผู้ชายคนอื่นนางไม่เชื่อว่าเขาจะยังยอมรับได้ความจริงจีเสวียนอย่างรั้งอยู่อีกครู่หนึ่งพนอพนอกู้ชิงจูอีกสักหน่อยแต่เห็นท่าทางระวังตัวของนางต่อให้เขารั้งอยู่ก็ได้แต่ทำให้นางรำคาญใจเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นอีกอย่างตอนนี้กู้ชิงจู อายุยังน้อยถ้าหากเขายับยั้งชั่งใจไม่ได้จริงๆอาจจะทำไม่ดีไม่ร้ายต่อร่างกายเล็กๆของนางได้เพื่อชิงจูแล้วเขาอดทนไว้ก่อนดีกว่าดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นจากขอบเตียงจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยและประสานมือคารวะกู้ชิงจูอย่างคนดีมีมารยาทไม่ได้ตามต่อแยแบบหน้าไม่อายอีก มาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเมื่อแน่ใจว่าฉีเสวียนออกไปจากหน้าต่างแล้วกู้ชิงจูถึงลงจากเตียงมายืนข้างหน้าต่างที่ตะวันตกบานนั้นทดลองเปิดแล้วก็ปิดคิดว่าพรุ่งนี้คงต้องให้คนมาติดกลอนเพิ่มไม่เพียงหน้าต่างบานนี้เท่านั้นบานอื่นก็ต้องติดไม่อย่างนั้นบางคนคงไปมาได้อย่างอิสระเป็นเช่นนั้นแล้วนางจะยังนอนอย่างมีความสุขได้อีกหรือจบตอนที่หกสิบเก้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ